สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้นะครับคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็เมาส์นะครับกับทีวี LG นะฮะแต่ว่าคลิปนี้นะครับผมต้องบอกก่อนนะฮะว่าไอตัวเมาส์นะครับและตัวคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับผมต่อเป็นสาย ยู เอส บี นะครับไอตัวเมาส์นี่เป็น ยี่ห้อน่าจะเป็น Genius นะครับน่าจะเป็นชื่อยี่ห้อนะฮะส่วนคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับเป็นของ Dell นะครับอันนี้ที่ผมใช้กับคอมพิวเตอร์อยู่นะฮะคราวนี้ก็พอผมต่อเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวการใช้งานนะครับหลักๆก็เดี๋ยวผมคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับถึงรายละเอียดในคู่มือผู้ใช้นะครับแล้วก็ทิคการใช้งานการเปลี่ยนภาษาเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะอย่างแรกนะครับถ้าเกิดเราจะใช้งานครั้งแรกเนี่ยผมแนะนำเข้าไปดูคู่มือผู้ใช้ของเครื่องก่อนนะครับวิธีการกดเข้าไปดูก็ เลือกไปที่ฟันเฟืองนะครับกดปุ่ม setting ที่รีโมทก่อนนะฮะจากนั้น ให้เรามาดูที่การตั้งค่าทั้งหมดตรงนี้นะครับผม เลือกหัวข้อทั่วไปนะครับ จากนั้นมาดูที่บรรทัดเกี่ยวกับทีวีเครื่องนี้นะครับ ให้เราดูที่คู่มือผู้ใช้ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลย จากหน้านี้นะครับมันจะมีหัวข้อให้เลือกหลายๆอย่างนะครับจริงๆก็แนะนำลองเข้าไปดูได้นะครับมันมีมีเป็นแบบข้อแนะนำการใช้งานทีวีดีๆหลายอย่างนะฮะแต่การคลิปนี้นะครับเราจะมาคีย์บอร์ดและเมาส์เรามุ่งไปที่วิธีใช้ทีวีก่อนเลยนะฮะ อ่ะพอเราเข้ามาหน้านี้ต่อมาให้มาดูที่คำว่าการใช้คีย์บอร์ดและเมาส์นะฮะ ในหน้านี้นะครับมันจะมีรายละเอียดการใช้งานนะครับ การ ใช้เมาส์แบบมีสายนะครับหรือไร้สายที่ต่อ ยู เอส บี นะครับหรือการใช้แป้นพิมพ์แบบมีสายไร้สาย ยู เอส บี ก็สรุปคร่าวๆคือเหมือนว่าถ้าเกิดแบบมีสาย ยู เอส บี เนี่ยนะครับใช้งานได้หมดนะครับผมก็ทดสอบหลายตัวแล้วก็ไม่ไม่ค่อยพลาดนะครับใช้งานได้หมดส่วนถ้าเกิดตัวไร้สายเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่ามันจะมีอยู่ทั้งแบบที่ว่าแพรสัญญาณเสียบ ยู เอส บี ด้านหลังแล้วก็แพรหากันกับไอตัวเมาส์หรือคีย์บอร์ดไร้สายนะครับก็ทีวีจะใช้ได้กับที่รูปแบบที่ว่าเป็นการแพรสัญญาณนะครับ คราวนี้เดี๋ยวในคู่มือมันอาจจะมีรายละเอียดบอกอีกนะฮะว่า เรื่องเมาส์ก่อนละกันเรื่องเมาส์เนี่ยปุ่มขวาและปุ่มพิเศษนะครับจะใช้ไม่ได้ก็คือคลิกขวาเนี่ยไม่ได้นะคลิกได้แต่ฝั่งซ้ายนะอะไรเงี้ยฮะส่วน เมื่อใช้งานเมาส์นะครับและแป้นพิมพ์นะครับพร้อมๆกันเนี่ยนะครับก็อาจจะผลมีผลกระทบนะครับถ้าเกิดใช้งานได้ไม่ค่อยเสถียรเนี่ยมันก็มีเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับหรือระยะทางระยะห่างด้วยนะฮะส่วนแป้นพิมพ์นะครับแป้นพิมพ์แบบมีสายนะครับก็อาจจะไม่สามารถป้อนข้อความได้ในบางหน้าจอยกตัวอย่างเช่นผมเข้าไปที่แอป YouTube เนี่ย ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดผมเข้าไปที่ YouTube ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับเข้า Google อะไรเงี้ยผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับส่วน ตัวทีวีเขาก็จะมีบอกว่าแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการทดสอบนะครับกับทาง LG แล้วนะครับ ซึ่งจริงๆผมดูๆแล้วก็ จะเป็นคีย์บอร์ดรุ่นค่อนข้างเก่าหน่อยนะครับ พวก Logitech นะครับ เค สามหกศูนย์ เค สี่ร้อย เค เจ็ดห้าศูนย์ นะฮะส่วน คีย์บอร์ดของ LG รุ่นนี้ผมดูแลไม่ได้นำเข้ามาขายในประเทศไทยนะฮะ ส่วนรายละเอียดข้อต่อมามันก็จะบอกว่าการป้อนนะครับมันจะมีการสลับภาษานะครับหลายๆคนเวลาใช้คอมพิวเตอร์เราก็จะสนิท จะชินกับการกดปุ่มนะครับข้างๆเลขหนึ่งครับซ้ายมือผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะ ส่วนถ้าเกิดตัวทีวีเนี่ยนะครับเขาจะมีบอกว่าเราต้องกดปุ่มนี้นะ เอ แอล ที เนี่ยนะครับ alternate นะครับด้านขวาด้วยนะครับมันมีสองฝั่งนะครับซ้ายขวาเราต้องกด alternate ฝั่งขวานะครับ หรือนะครับใช้เป็นการกดปุ่ม control นะครับ control กับ space bar พร้อมกัน อันนี้ก็ใช้เป็นการเปลี่ยนภาษาได้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีเรื่องระยะทางระยะห่างส่งผลในการป้อนแป้นพิมพ์นะครับ field ป้อนข้อความ อันนี้อาจจะมีมีรายละเอียดบอกลองลองเข้าไปอ่านดูก่อนละกันนะฮะส่วน การใช้งานจริงนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับโดยการใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์อ่าอย่างแรกเราต้องใช้ร่วมกับรีโมทด้วยนะสมมติเราเข้าใช้งานแอปเหมือนเดิมเรากดรีโมทก่อนเข้ากดกดปุ่ม Home ก่อนนะครับ อย่างผมเข้าแอปเข้าเว็บเบราว์เซอร์ตัวเนี้ย นะฮะ ปึ๊บเปิดขึ้นมานะครับ เราจะใช้แป้นพิมพ์ใช่ไหมครับอ่าเราต้องคลิกเลือกนะครับที่ตัวช่องที่จะให้ป้อนก่อนนะครับอ่าสมมติอ่าผมเข้าตรงนี้ อ่าคีย์บอร์ดเด้งขึ้นมานะครับ อ่าผมก็จะเริ่มพิมพ์ละนะครับอ่าผมจะพิมพ์ว่า w w w นะฮะ ตอนนี้น่าจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะฮะ นะผมจะพิมพ์ว่า w w w นะครับ dot นะครับอ่าอันนี้เป็นภาษาอังกฤษ แต่คราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ สังเกตดูนะฮะผมกดปุ่ม alternate ฝั่งขวา ปุ๊บหน้าจอมันจะมี pop up แล้วนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ ผมพิมพ์ว่าเรา ปุ๊บนะฮะหรือผมจะเปลี่ยนกลับเป็นภาษาอังกฤษ ผมกด Control กับ Space Bar ก็ได้พร้อมกันนะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันอ่า .com ประมาณนี้นะฮะ การใช้งานก็ไม่ยากนะฮะ ส่วนตัวเมาส์ก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะคลิกเลือกได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องต้องคลิกได้แค่ฝั่งซ้ายอย่างเดียว ฝั่งขวากดเลือกไม่ได้นะฮะ การใช้งานหลักๆก็ประมาณนี้นะครับยังไงลองลองทำกันดูก่อนละกัน ผมว่าการใช้งานตรงนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับยังไงขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ แล้วก็ฝากช่อง oat amma ไว้ด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ